คนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นอย่างไรฟังกันครับ สวัสดีครับหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับ เดือนนี้คนวันศุกร์ได้ไพ่สามถ้วยเก้าเหรียญ เด็กเหรียญหนึ่งเหรียญ สเตรนจ์พระแม่ทุรคา ไพ่เหรียญขึ้นดีเลย ดีมากๆเลยอ่ะ มีไพ่หนึ่งเหรียญมาในตำแหน่งการเงินนะ แบบนี้เรียกว่า ถึงช่วงดวงเฮงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์บ้างแล้วนะครับ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการได้ของขวัญของมีค่าสิ่งมงคลเข้ามาในชีวิต แบบเหลือเชื่อนะครับ หรือแบบไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะครับ รวมถึงโชคลาภทางการเงินได้ด้วย หรือว่ามีช่องทางใหม่ๆในการเงินเข้ามา จากที่เคยตึงมือมากว่า สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาเดือนนี้ ถึงคราวที่จะเป็นฝ่ายได้รับบ้างแล้วครับ คนเกิดวันศุกร์เฮ้นะครับ เหนื่อยมาหลายเดือนแล้ว ก็ขอให้ ที่ผ่านมาเป็นบทเรียนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะว่ายามเราลำบากเนี่ยหาคนช่วยเหลือเรายากเหลือเกินนะครับ ตอนเรามีความสุขเนี่ยโอ้ยมีคนมากินกับเราเยอะ แต่พอเราเราลำบากเนี่ยยากจริงๆนะครับ พอมีก็อย่าไปใช้จ่ายกับเพื่อนกับฝูงมากนะครับ หรือว่าซื้อของไร้สาระมากนะครับ ไพ่สามถ้วยยังเป็นไพ่ใบเดิมจากเดือนที่แล้ว คือเดือนกรกฎาคม ก็แสดงว่าสถานการณ์ทั่วไปยังไม่เปลี่ยนไปมากนักนะครับบุญบุญบารมีทานบารมีเก่าๆที่คนวันศุกร์ได้เคยช่วยเหลือเพื่อนฝูงช่วยเหลือคนนะครับ ก็จะช่วยให้ในเดือนนี้คนวันศุกร์ได้รับอานิสงส์ให้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ในเดือนนี้นะครับ สิ่งที่คิดว่ายากสิ่งที่คิดว่าไม่ได้จะมีกัลยาณมิตรเข้ามาให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น นะครับ หรือว่าเป็นคู่ครองหรือว่าคนรักนั่นแหละที่ให้กำลังใจสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าคนรักเก่ากลับมาก็ได้สำหรับคนโสดนะครับ เดือนนี้คนวันศุกร์นะครับ อย่าคิดทำอะไรคนเดียว อย่ากลัวที่จะรบกวนขอความช่วยเหลือคนอื่น อย่ากลัว ว่าคนอื่นจะปฏิเสธ มีคนมากมายเหลือเกินครับ ที่รอช่วยเหลือคนเกิดวันศุกร์อยู่ ที่ว่างงานก็จะมีคนแนะนำงานฝากฝังงานให้ ที่ว่าเจออุปสรรคยากๆก็จะมีคนช่วยให้ง่าย ทั้งนี้เพราะคนวันศุกร์สะสมความรู้ดีๆกับคนรอบข้างไว้มากมายนี้เอง นะครับ แล้วก็เป็นช่วงเดือนที่คนวันศุกร์มีเสน่ห์ครับ จะมีคนเข้ามาชอบ เอ่อ เข้ามารู้สึกกับคำว่าเพื่อนได้ง่าย แต่คนวันศุกร์เองก็ต้องระวังใจตัวเองนะ ไปปรึกษาอะไรใครกับเพศตรงข้าม ถ้ามีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย ความรู้สึกของตัวเองนี่แหละที่อาจจะแอบคิดกับอีกคนหนึ่งอะมากกว่าเพื่อน แต่ว่าไม่ใช่แบบคิดปุ๊บไปอยู่ด้วยกันเลยมีอะไรกันเลยไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่ว่ามันแบบเออไปรู้สึกดีกับเขาเกินคำว่าเพื่อนไปหน่อย คนวันศุกร์ต้องระวังใจตัวเองตรงนี้ นะครับแต่โดยรวมโดยรวมปกติแล้วความรักคนมีคู่มีครอบครัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละ นะครับ ใครที่คบหากันมาสักพักนะอาจจะมีการชักชวนกันขยับขยายพูดคุยเรื่องของการแต่งงานนะครับ แต่ว่า อาจจะต้อง มีเวลาให้กับคนรักน้อยหน่อยเพราะว่าภาระหน้าที่การงานเนี่ยค่อนข้างมาก แต่ก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอะหรือต่อให้เพิ่งเลิกกับแฟนหรือว่าเพิ่งโสดหยกๆก็จะมีคนเข้ามา ทำให้แบบไม่คนวันศุกร์เนี่ยไม่ค่อยเหงาใจมากเท่าไหร่ นะครับ อ่ะดวงดีทั้งการงานการเงินประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของสุขภาพ ดวงของผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าผู้ชายที่เกิดวันศุกร์ ผู้ชายที่เกิดวันศุกร์อาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายกว่าแต่ผู้หญิงกลับจะแข็งแรงกว่า นะครับสุดท้ายไพ่ทั้งหมดทั้งมวลยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับหมั่นทำสมาธิสวดมนต์สวดมนต์บทประจำตัววาโทโนอะมะมะวายี่สิบเอ็ดจบนะครับรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดเพื่อเสริมดวงให้กับตัวเองนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นี้นะครับเอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันศุกร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและใครอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวนะครับทัก หาผมได้ผมอยู่ที่ บ้านสีฟ้าสีฟ้าหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะ ในเดือนนี้ลาไปก่อนนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมให้ของขวัญ ให้ค่าขนมกันได้ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมที่เห็นว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานั้นมีคุณค่าเป็นประโยชน์กับคุณช่วยกด subscribe กดติดตามหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกดแชร์กดคอมเมนต์แนะนำอะไรก็ได้ครับทุกคำแนะนำผมจะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นครับและใครที่อยากจะสนับสนุนผมสามารถเปย์ให้ผมได้ตามช่องทางของระบบเลยครับหรือส่งให้ผมได้ตรงๆตามพร้อมเพย์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขนาดนี้เพื่อให้ผมมีกำลังใจและกำลังทรัพย์ในการฝึกฝนวิชาความรู้ให้เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับให้ค่าครูกันได้ตามพร้อมเพย์ที่ขึ้นอยู่เลยนะครับใครเปย์มาขอให้ประสบแต่สิ่งดีๆคนดีๆดวงดีๆนะครับผมขอบคุณครับ